ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีจำนวน สิบเก้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนที่เข้ารับการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที ดังนี้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน สิบสี่ คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สิบสาม คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบสี่ คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สิบเอ็ด คน ผลการทดสอบระดับชาติในปีการศึกษาที่ผ่านมามีดังต่อไปนี้ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ด้านการอ่านออกเสียง โรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสามจุดสองห้า สูงกว่าระดับประเทศ ด้านการอ่านรู้เรื่อง โรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบแปดจุดห้า สูงกว่าระดับประเทศ รวมทั้งสองด้าน โรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบจุดแปดเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนคุณครูกาฬสินธุ์สอนวงศ์ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ด้านภาษาไทย โรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบจุดหนึ่งหก สูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนคุณครูสิริพร ป่าโพชัน ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ด้านคณิตศาสตร์ โรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนคุณครูชานัดดามูลแก่น ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาภาษาไทย โรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ หกสิบสองจุดศูนย์เจ็ด สูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนคุณครูสวภาศรีสด ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาภาษาอังกฤษ โรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบห้าจุดห้าสี่ สูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนคุณครูพานุมาตร จันศรี ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบหกจุดสามศูนย์ สูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนคุณครูชานัดดามูลแก่น ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ สูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนคุณครูอัชราวรรณ จำปาวงศ์ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รายวิชาภาษาไทย โรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบจุดเก้าแปด สูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนคุณครูสวภาศรีสด ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รายวิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสามห้า สูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนคุณครูเวียงทอง พลโคตร แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านหนองหัวช้างดอนพันชาดได้ออกแบบ การพัฒนาการเตรียมความพร้อมและการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ส่งผลต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ทั้งในการทดสอบตามกรอบการประเมินการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการทดสอบระดับชาติ เช่น การทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอเน็ต ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง Plan การประชุมการเตรียมความพร้อมเพื่อตรวจสอบสภาพปัจจุบันเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หรือผลการประเมินคุณภาพโรงเรียนเพื่อวิเคราะห์จุดเด่นที่สามารถส่งเสริมและจุดด้อยที่ต้องการพัฒนา สอง Do การวิเคราะห์ Test Blueprint การจัดตารางสอนเสริม หรือการประสานกับคุณครูประจำรายวิชา เพื่อยกระดับคุณภาพการเรียน และออกแบบการเรียนรู้ การเตรียมสื่อและแบบทดสอบให้เหมาะสมกับคุณภาพของผู้เรียน นอกจากนี้ยังได้มีการประสานงานกับผู้ปกครองในการดูแล และสอนซ่อมเสริมในยามว่าง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สาม เช็ค มีการทำ Pre-test และ Post-test เพื่อเป็นการฝึกฝนและตรวจสอบความก้าวหน้าอย่างสม่ำเสมอ สี่ Act วิเคราะห์คะแนนที่ได้จากผลการทดสอบและมุ่งเน้นพัฒนาในตัวชี้วัดที่มีคะแนนต่ำจากนั้นนำเข้าสู่การสะท้อนผลและการพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมเพื่อให้เกิดผลสำเร็จ จากแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที ที่โรงเรียนได้กล่าวมาแล้วนั้น รวมถึงการได้ดำเนินงานตามแผนงานที่ได้กำหนดไว้ จนมาถึงณปัจจุบันสัปดาห์สุดท้ายในการเตรียมความพร้อมในการทดสอบระดับชาติ โรงเรียนมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โรงเรียนบ้านหนองหัวช้างดอนพันชาด จะมีคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น และขอกราบขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่สนับสนุนและเป็นแรงขับเคลื่อนให้โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีมาตรฐานตามเป้าหมายต่อไป ขอขอบคุณ คณะกรรมการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่านค่ะ